หัวฉีด F1 จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเปลี่ยนแบบที่ 2 จุดที่ถอดนะครับจะอยู่ด้านหลังหัวฉีดนะครับ ให้เราใช้ไขควงขนาดเล็กนะครับ งัดขอบด้านข้างนะครับ ขึ้นที่ค่อยๆนะครับ ค่อยๆแงะไปทีละนิดทีละ ให้เราค่อยๆงัดขอบตัวล็อกออกนะครับ จากนั้นนะฮะให้ใช้ไม้นะครับ แงะซีลสีฟ้าออกนะครับ ค่อยๆแงะนะครับ ครับ แล้วก็ค่อยดันลูกยางหัวฉีดออกมานะครับ นำชิ้นส่วนนะครับไปล้างทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็ใส่ลูกยางหัวฉีดให้สนิทนะครับ นำตัวหัวฉีดมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับโดยสังเกตดูนะครับ ปลายซีลยางจะอยู่แนวขวาง จากนั้นใส่ซีลยางนะครับ โดยให้สังเกตดูส่วนนูนจะอยู่ด้านบนนะครับ กดให้แน่นนะครับ การใส่ประกอบล็อกนะครับ ให้สังเกตดูจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ทั้ง 3 มุม เมื่อเขี้ยวตรงนะครับ เราก็กดให้แนบสนิทเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ ให้พร้อมใช้งานได้